ดูหนัง ด้วยกันไหมครับ
หนังอะไรครับ
นารูโตะครับดูด้วยกันไหม
ทำไมต้องเป็นนารูโตะด้วย
สนใจไหมสนใจไปดูนารูโตะที่ห้องผมไหมล่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเราเดี๋ยวนี้โลกเขาเปิดเผยไปดูด้วยกันไหมมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก
อุ้ย
セックスやりたいな。
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูหนัง ด้วยกันไหมครับ
หนังอะไรครับ
อืมนารูโตะครับดูด้วยกันไหม
นารูโตะเหรอ
ใช่ครับนารูโตะครับ กำลังกำลังดูอยู่เลย
ทำไมต้องเป็นนารูโตะด้วย
เอาผมผมชอบนารูโตะไงสนใจไหมสนใจไปดูนารูโตะที่ห้องผมไหมล่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเราเดี๋ยวนี้โลกเขาเปิดเผยไปดูด้วยกันไหมมันไม่มีอะไรเสียหายหรอก
อุ้ย เฮ้ยผมไม่ค่อยชอบนารูโตะอะดิผมชอบไอ้นั่นนะ
อะไรอะไอ้นั่นคืออะไร
ไอ้นั่นเนี่ยรู้จักว่าเบิร์ดแลนด์ในดินแดนมหัศจรรย์
อ๋อที่ตามหาตัวโน้ตปะ
เออ
ได้ได้หมดได้หมดแต่ว่าไปดูที่ห้องผมนะ
เฮ้ย
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
ทำไมต้องที่ห้องด้วยอะ
อ๋อพอดีว่าผมมีจอใหญ่มากเลยที่จะมาไปดูมันได้อารมณ์กว่าถ้าดูจอใหญ่ๆอะ
ต้องดูจอใหญ่ด้วย
ใช่ถ้าดูจอใหญ่มันได้อารมณ์กว่าหรือว่าคุณชอบจอเล็กๆอะ
ผมชอบแบบจอพอดีพอดีอะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป
อ๋อได้นะอยู่บ้านผมมีหลายขนาด ทีวีอะ
โอ้โหหลายขนาดด้วย
ใช่ชอบแบบไหนเดี๋ยวหาได้ครับปรับให้เอาว่าแต่นี่คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบอมครับ
ชื่อบอมเหรอโอ้โหฟังแล้วอยากระเบิดเลยอะหมายถึงระเบิดระเบิดบอมอะนะ
ใช่ อ๋อระเบิดบอม ก็ระเบิด เฮ้ย
セックスやりたいな。
อืม แล้วบอมนี่ยังไม่มีแฟนเหรอครับ
ยังครับ
บอมบอมชอบคนแบบไหนอะครับ
ชอบคนแบบไหนเหรอเออนั่นดิ
ประมาณได้ไหมประมาณไหน
ประมาณไหนเหรอก็คนที่เรียบร้อยเรียบร้อย
แค่นั้นเหรอ
ก็ก็หน้าตาก็ดีนิดนึงแต่ไม่ต้องดีมากก็ได้
อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณรู้ไหมว่าที่คุณ
เฮ้ย
ที่คุณพูดมาเนี่ยคือแบบมันตรงกับผมหมดเลยอะ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงๆทุกอย่างที่คุณพูดอะคือตรงกับผมหมดเลยอะ แต่ว่าถ้าบอกว่าหน้าตาไม่ต้องดีมากนี่คงจะไม่ตรงเท่าไหร่เพราะว่าผมหน้าตาดีมาก
อะไรอยู่เนี่ย
แต่จะว่าไปเนี่ยหน้าตาคุณบอมก็หน้าเหมือนผมเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าคนที่เป็นเนื้อคู่กันหน้าตามันจะเหมือนกัน
ชั่วจริง ๆ เลยจักจริตตอแหล นี่บ้างนะ ไม่ใช่ซ่อง อีเวง
เหมือนตรงไหนอะ
ก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาดูที่ห้องดิ
君の虜になってしまえば。